ครับแต่ก็ ให้น้องท่าน ชี้แจงด้วยว่ามีที่ไหนบ้างยังไง
หรือไปไปอยู่ตรงนั้นเลยจนกว่าจะเสร็จนะถ้าไม่แบ่งเดี๋ยวก็จะเกิดการเกี่ยงกันอีกนะครับ ตำบลจันทึกครับถ้ามวยจันทึกจันทึกได้มา ซับม่วงเห็นชาติส่งมาหาผมอ่ะ ซับม่วงเนี่ยจะมีมวย มีมวยมีลิเกมีรำวงย้อนยุค รำวงย้อนยุคแต่แต่ไม่ห้าสิบห้าสิบอยู่ที่ข้อสามแต่เขาเนี่ยใครที่มีตัวประกาศอยู่ในมืออยู่ที่ข้อสาม กำหนดระยะเวลา ในการจุดและปล่อยพลุนะครับ ข้อหนึ่งให้กระทำได้ในงานให้กระทำได้ในวันลอยกระทง นะครับในวันลอยกระทงซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองตามปฏิทินจันทรคติไทยโดยให้จุดและปล่อยในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับตัวประกาศระบุไว้ชัดเจนปีใหม่นะครับและปล่อยได้ก็เหมือนกันนะครับจุดพลุแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตีหนึ่งของวันรุ่งขึ้น สามจุดสี่ ให้กระทำการได้ในงานประเพณีพิธีกรรมทางศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม